เกมนี้มาจากไหนก็ไม่รู้สวยพิฆาตปะทะนักหมากทีมชาติลาว เกมนี้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เดือดมากนะครับเมื่อดูจากตัวหมากที่เหลืออยู่ในกระดานครับน้องป๊อบสโลชาด้านซ้ายมือทีมชาติไทยครับส่วนทางด้านขวามือนั้นเป็นนักหมากรุกสาวทีมชาติลาวครับจังหวะนี้เหมือนจะจดจดจ้องจ้องพิจารณาถอยโคนลงมาครับสถานการณ์ในกระดานตอนนี้ครับเป็นตาเดินของหมากฝ่ายสีขาวทีมชาติลาวครับทีมชาติลาวเนี่ยเป็นรองเบี้ยสองตัวนะครับแล้วก็เป็นรองม้าสู้กับโคนในสถานการณ์อย่างนี้นะครับถือว่าทีมไทยเนี่ยค่อนข้างเป็นต่อเยอะนะแล้วทางด้านของทีมไทยเนี่ยแยกกองกำลังของทีมชาติลาวเนี่ยไปสองส่วนด้วยครับส่วนแรกคือด้านซ้ายมือแล้วก็ส่วนที่สองคือด้านขวามือครับและจังหวะนี้เหมือนโดนกินเม็ดฟรีด้วยฮะการถอยโคนเมื่อสักครู่นี้ครับทำให้ทีมชาติไทยเอาโคนกินครับเมื่อทีมชาติลาวเอาโคนกินคืนทีมชาติไทยกินเม็ดฟรีครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงครับสำหรับทีมชาติลาวและเจอทีมเบี้ยใส่โคนเข้าไปอีกครับ ท่านจะเดินโคนขึ้นมาสู้เนี่ยก็ไม่น่าจะได้ครับจะต้องถอยโคนลงไปเท่านั้นครับเพื่อกาดตั้งรับเอาไว้ก่อนครับคุณผู้ชมครับและน้องป๊อปสโลชาครับถอยเบี้ยหงายมาฮะทำให้โคนตัวนี้เนี่ยเป็นอัมพาตครับไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวครับแต่ทางด้านของทีมชาติลาวเองก็พยายามที่จะทำเกมครับโดยการทิมเบี้ยมาพยายามจะเอาเบี้ยมาหงายยื้อให้ได้นานที่สุดครับและเจอจังหวะนี้รุกเข้าไปหนึ่งทีครับน้องป๊อปจัดตัวหมากของทีมชาติลาวเล็กน้อยและกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเอาขุนนะฮะเสยเข้ามาตำแหน่งนี้หรือว่าจะเดินขุนขึ้นมาตรงๆดีครับ จังหวะนี้ไม่แน่ใจครับและน้องป๊อปเลือกที่จะใช้ขุนขึ้นมาด้านด้านบนตรงๆครับแต่ก็ต้องระวังนะครับทีมชาติลาวเนี่ยเอาเบี้ยลงมาหงายครับแต่น้องป๊อปเนี่ยก็มีแผนนะเอาเม็ดเนี่ยลงมาตั้งรับเอาไว้ก่อนครับกันไม่ให้ทีมชาติลาวเนี่ยหงายเบี้ยได้ครับตอนนี้สถานการณ์ของทีมไทยเนี่ยควบคุมตัวหมากไว้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับเหลือแค่รอปิดเกมเท่านั้นนะฮะก็ภารกิจสำคัญนะครับของน้องป๊อปก็คือการเบรกเบี้ยหงายซึ่งตอนนี้ mission complete ไปหนึ่งอย่างแล้วครับอีกภารกิจหนึ่งก็คือไล่ฆ่าโคนของทีมชาติลาวให้ได้ครับและสุดท้ายปิด job ด้วยการไล่ลุกจนทีมชาติลาวครับ และทางด้านน้องป๊อปรุกไปหนึ่งทีครับดอกนี้ฮะ อาจจะพิจารณาหงายเบี้ยอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าหรืออาจจะแกว่งม้าไปจับโคนครับต้องดูให้ดีครับสถานการณ์ตอนนี้ฮะ เพราะว่าทางทีมชาติลาวเนี่ยถ้าปล่อยขุนออกจากเบี้ยเมื่อไหร่ทีมชาติไทยจะเอาขุนกินเบี้ยคว่ำของทีมชาติลาวทันทีนั่นหมายความว่าทีมชาติลาวจะเป็นรองเบี้ยอีกหนึ่งตัวครับ น้องป๊อปครับสมกับฉายาสวยพิฆาตจริงๆครับคุณผู้ชมครับ การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ลู่ทางแห่งการเฉิดฉายของน้องป๊อปเลยก็ว่าได้ครับเล่นหมากรุกสากลมานานฮะอาจจะยังไม่ปังเท่าไหร่มาเจอหมากรุกเขมรทีเดียวเท่านั้นครับโอ้โหปังน่าดูเลย <laughs> ออกข่าวทุกสำนักไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศไทยข่าวในประเทศกัมพูชา <laughs> ออกข่าวทุกที่จริงๆน้องป๊อปเลือกใช้เบี้ยลงมาหงายหนึ่งทีครับ ก็คงกะว่าถ้าเดินม้าไปจับโคนเนี่ยกลัวจะเสียเวลา เอาง่ายๆชิวๆเลยดีกว่าเดินเบี้ยไปหงายครับคือคงไม่กลัวทีมชาติลาวเอาโคนขึ้นมาด้านบนแล้วครับเพราะว่า damage ของการเอาโคนขึ้นมาตำแหน่งนี้เนี่ยดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ และก็จดจดจ้องจ้องดูครับว่าจะไปเดินตัวไหนครับคือถ้าเดินโคนเข้ามาตรงนี้นะครับก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรแล้วฮะเราก็เอาเบี้ยหงายเนี่ยไล่บีบกินครับ อย่างตำแหน่งนี้เองนะอาจจะพิจารณาใช้ขุนกินเบี้ยเลยก็ได้ครับ หรือถ้าเราเล่น safe safe นะครับอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ฮะอาจจะเอาเม็ดขึ้นมาก็ได้ฮะแต่ผมว่าขุนกินเนี่ยน่าจะ work สุดอันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมนะฮะการเดินก็ต้องคิดนิดนึงนะครับหลายคนเอ้ยทำไมนักหมากรุกคิดนานจัง อันนี้เดิมพันสูงครับ เงินค่ารางวัลนี่ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมครับ เดินผิดพลาดมานี่จบเลยฮะ ทางด้านของทีมชาติลาวก็พยายามใช้โคนนะครับมาป้องกันขุนของตัวเองเอาไว้ครับ ก็น้องป๊อปเนี่ยมีจังหวะการเดินอยู่นะครับอาจจะใช้เบี้ยหงายเนี่ยครับสอดไส้คาราเมลเข้ามาครับทำให้ขุนของทีมชาติลาวเนี่ยเดินยากก็ได้นะครับหรือจะอีกตัวหนึ่งก็คือเดินเม็ดขึ้นมาช่วยเพื่อนนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยครับ แต่ผมกะว่าทีมชาติลาวเนี่ยน่าจะมีแผนเอาโคนเข้ามารุกนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรนะครับถ้าเกิดว่าโดนโคนรุกจังหวะนี้นะครับ น้องป๊อปเองก็พยายามคิดนะให้คมมากที่สุดครับอย่าลืมนะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของทีมชาติลาวเนี่ยเหลือสามตัวแล้วนะครับน้องป๊อปเนี่ยที่กำลังเครียดอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับก็กลัวไล่ เกินหกสิบสี่นะครับ เพราะในส่วนของหมากรุกกัมพูชาเนี่ยจะใช้วิธีการนับหกสิบสี่ไม่เหมือนไทยนะครับถ้าประเทศไทยเนี่ยหมากรุกไทยเนี่ยยังนับไม่ได้นะครับก็คือมีเบี้ยคว่ำอยู่แต่ว่าทางหมากรุกกัมพูชาเนี่ยเหลือสามตัวก็เริ่มนับได้เลยผมว่าที่น้องป๊อปเนี่ยเขากังวลอยู่น่าจะกังวลจุดนี้ครับกลัวไล่เกินหกสิบสี่นะ แต่ทีนี้เนี่ยตำแหน่งพวกนี้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรต้องกังวลนะครับแต่ผมขอเช็คเบี้ยก่อนนะนิดนึง อ๋อเบี้ยก็ยังเป็นเบี้ยเบี้ยเทียมอยู่นะครับเบี้ยตัวสุดท้ายของทีมไทยนะ แม้ว่าทีมไทยจะเอาโคนเอาม้าตัดโคนไปก็ก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับ น้องป๊อปก็พยายามควงม้าไปควงม้ามาครับคงกะว่าควงม้าเนี่ยมาจับโคนตำแหน่งนี้ครับทำให้โคนของทีมชาติลาวเนี่ยเดินยากมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้ดีครับม้า ตัวนี้จากทีมไทยครับจะเดินมาจับโคนแน่นอนนะ ผมฟันธงชัวร์ คิดว่าน่าจะใช่นะครับเนี่ยฮะ เดาใจไม่ผิดครับเดินม้าเข้ามาจับโคนนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมดูครั้งแรกนะอันนี้คือ reaction ไปพร้อมกันนะแม่แต่ทางทีมชาติลาวก็พยายามเดินขุนตื้อไปตื้อมานะแต่ทีมไทยก็วนม้ามาอยู่ในตำแหน่งที่สวยแล้วผมเชื่อว่าในตำแหน่งต่อไปก็อาจจะเป็นการเดินเม็ดนะเพราะว่าเม็ดดูแล้วไม่ได้ใช้งานนะดูไม่มีคอนเทนต์เลยเม็ดทีมไทยนะ อาจจะเขี่ยเม็ดไปข้างขุนนะครับหรือว่าอาจจะเขี่ยเบี้ยหงายนะมาผูกกันก็ได้นะ หลังจากที่น้องป๊อปเนี่ยเดินม้าไปจับกินโคนฝ่ายทีมชาติลาวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ไม่ได้ปรากฏภาพนะครับว่าเขาเล่นกันจนจบในรูปแบบไหนนะแต่บทสรุปของเกมนี้ก็คือทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติลาวได้นะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ไม่สามารถหาช็อตตอนจบมาให้ได้ดูกันครับคิดว่าทีมชาติลาวน่าจะโดนบีบกินโคนแล้วก็สู้จนถึงตารุกจนแน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามนะครับตอนนี้เหลืออีกแค่ห้าร้อย Subscriber เท่านั้นจะครบ หนึ่งแสน แล้วนะพ่อแม่พี่น้องก็กราบขอบพระคุณคุณผู้ชมล่วงหน้าด้วยนะครับที่สนับสนุน Subscribe กันนะครับ ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม
So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole just a little while longer. You can change anything if you want to. Said it's not worth living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes.